ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบตั้งเป้าหมายอะไรไว้ให้ตัวเอง แล้วเกิดล้มเลิกความตั้งใจภายใน สาม วัน โปรดรู้ไว้เลยครับว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะการจะทำอะไรให้สำเร็จได้เนี่ย มีแค่ความตั้งใจอย่างเดียวมันไม่พอครับ แต่คุณจำเป็นต้องฝืนลงมือทำเพื่อเปลี่ยนนิสัยที่เคยชินของตัวเองให้ได้ สามสิบ วัน หลายคนในที่นี้คงเคยสัญญากับตัวเองเอาไว้ใช่ไหมครับ ว่าจะมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรสักอย่าง เช่น ตั้งใจจะออกกำลังกาย ตั้งใจจะลดน้ำหนัก ตั้งใจจะทำงานเสริม ตั้งใจจะเก็บเงิน หรือตั้งใจอยากจะเลิกสูบบุหรี่ แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่วัน กลับล้มเลิกความคิดนั้นไปกลางคันซะอย่างนั้น ลองมองย้อนกลับไปดูความตั้งใจทั้งหลายที่ผ่านมาของตัวเองนะครับ ผมเชื่อเลยว่าคุณคงไม่ได้เพิ่งคิดที่จะทำมันแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ จริงๆแล้วคุณตั้งใจมากี่ครั้งแล้วครับ แล้วล้มเลิกมันไปกี่ครั้งแล้ว สาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยล้มเลิกได้ง่าย ก็เพราะว่าการจะทำอะไรบางอย่างได้นั้นครับ มันจะต้องปรับปรุงพฤติกรรมที่เคยชินของเราที่ทำมานานที่ติดเป็นนิสัยอะครับ ที่คุณทำมาตลอดซึ่งนับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ อาจารย์อิชิอุระโชอิชิ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมองชาวญี่ปุ่นครับ เขาเคยกล่าวไว้ว่าถ้าเราต้องการจะปรับปรุงพฤติกรรมที่เคยชิน เราจะต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสมองครับ โดยเราเนี่ยจะต้องฝึกทำสิ่งนั้นซ้ำๆอย่างน้อยที่สุดก็ สามสิบ วันครับ ไม่ใช่ภายใน สาม วัน นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ย แรงบันดาลใจ แรงจูงใจเนี่ยแทบจะไม่ได้มีผลกับคุณเลย แต่สิ่งที่มีผลกับคุณคือวินัยต่างหาก แม้แต่ชิปโชเก้ครับ นักวิ่งสถิติโลกเนี่ยครับ เขาก็เคยบอกเอาไว้นะครับว่า ไอ้พวกแรงบันดาลใจหรือว่าแรงจูงใจเนี่ย ถ้ามันเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเรานะครับ มันก็เป็นเพื่อนที่แย่แล้วก็เหลวแหลกมาก เพราะมันเนี่ยชอบมาชวนให้เราลุกขึ้นไปทำนั่นทำนี่ครับ แต่พอเวลาผ่านไปสามวันเนี่ย มันกลับหายไปเฉยเลย ดังนั้นนะครับ เพื่อนที่คุณจะต้องคบไม่ใช่แรงจูงใจ คุณห้ามรอแรงจูงใจถึงจะทำครับ แต่คุณจะต้องมีเพื่อนที่ชื่อว่าวินัย คนส่วนใหญ่เลยครับ และผมคิดว่าเป็นคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่มักเขียนคำปฏิญาณความมุ่งมั่นของตัวเองเนี่ยเอาไว้บนปฏิทินทุกต้นเดือนเลย เช่น ปีหน้าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่แล้วก็ล้มเลิกภายใน สาม วัน แล้วก็เขียนใหม่ทุกๆต้นเดือนนะครับ เขียนใหม่จนตอนนี้ตัวเองอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีกันแล้ว ก็ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที เพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีความตั้งใจที่แน่วแน่อย่างเดียวครับ แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนที่สม่ำเสมอด้วย หากคุณอยากจะว่ายน้ำเก่งแล้วเอาแต่อ่านทฤษฎีในหนังสือครับ ต่อให้ตั้งใจแน่วแน่แค่ไหนคุณก็ไม่มีทางว่ายน้ำได้เก่งหรอกครับเพราะการจะว่ายน้ำเก่งได้มันต้องหมั่นฝึกซ้อมทุกวันซ้อมจนร่างกายเคยชินซ้อมจนต่อให้คุณหยุดซ้อมไปวันสองวันร่างกายก็จะสามารถกลับมาซ้อมใหม่ได้โดยอัตโนมัติถ้าคุณอยากจะมีงานเสริมมีรายได้เพิ่มหรือมีเงินเก็บหรือคุณอยากจะทำธุรกิจเนี่ย ต่อให้คุณมาหาหนังสืออ่านหาหนังสือเคล็ดลับร้อยวิธีสร้างรายได้เสริมสักร้อยเล่มเนี่ยครับ แต่ไม่นำไปลงมือทำเนี่ยคุณก็ไม่มีทางทำได้หรอกหลายคนครับส่งข้อความมาหาผมให้ผมแนะนำหนังสือที่ช่วยเขาสามารถลงมือทำได้เพราะว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะลงมือทำสักที ซึ่งสิ่งที่ผมมักจะตอบกลับไปก็คือการลงมือทำมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนังสือนะแต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณต่างหาก หนังสือมันเป็นเพียงเข็มทิศที่บอกเส้นทางแต่การจะไปถึงเป้าหมายปลายทางมันอยู่ที่การก้าวเท้าของคุณการเปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยชินเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะแก้ไขได้ด้วยความตั้งใจนะครับแต่ต้องแก้ไขด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอคุณรู้ไหมครับว่าการฝึกฝนการลงมือทำด้วยความสม่ำเสมอทำมันซ้ำๆนี่แหละครับจะทำให้เป้าหมายที่ตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เนี่ย มันกลับเป็นจริงขึ้นมาได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมมีประสบการณ์กับเรื่องนี้โดยตรงเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดว่าการเขียนบทความวันละบทให้ได้ทุกวันเนี่ย คงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ตอนนั้นเนี่ยครับผมก็เริ่มลงมือทำทุกวันเลยครับไม่ว่าตอนนั้นที่ผมยังทำงานประจำอยู่นะครับ ผมทำงานประจำผมต้องไปทำงานแต่เช้าผมจะกลับมาก็ประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มแล้วไม่ว่าผมจะกลับมาเหนื่อยแค่ไหนครับง่วงแค่ไหนนะครับผมก็จะฝืนตัวเองครับเปิดคอมแล้วก็เริ่มเขียนมันลงไปครับผมลงมือทำอย่างนั้นสองเดือนครับโดยที่ผมไม่ขาดแม้แต่วันเดียว จนคุณรู้ไหมว่ามันทำให้ร่างกายของผมเนี่ยเกิดความเคยชินครับกลายเป็นว่าการเขียนบทความทุกวันของผมมันเป็นสิ่งที่ร่างกายเนี่ยเคยชินไปแล้วแม้ว่าบางวันจะรู้สึกขี้เกียจบ้างแต่ไม่รู้ทำไมครับเหมือนกับร่างกายมันลุกขึ้นมาเขียนเองโดยอัตโนมัติเลยจนเพื่อนหลายคนเนี่ยถามว่าเฮ้ยผมขยันไปหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยทำงานประจำก็ทำอ่านหนังสือก็ทำเขียนบทความก็ทำธุรกิจก็ทำ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าเอาจริงๆตัวผมไม่ได้คิดว่าตัวเองขยันนะแต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นแค่กิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่ง แล้วคุณรู้ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมแค่ทำเพจสมองไหลเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะโตนะครับแต่ กลับกลายเป็นว่าไอ้วินัยที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ยกลายเป็นวันนี้มันทำให้เพจเนี่ยโตอย่างก้าวกระโดดนะครับกลายเป็นว่าอยู่มาวันหนึ่งครับเพจก็โตวันโตคืนครับจาก สามพัน ไลค์กลายเป็น สองหมื่น กลายเป็น สี่หมื่น กลายเป็นแสนกลายเป็น สองแสน follower นะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งมาเริ่มทำ YouTube ก็เดือนกว่าๆเองก็ สองหมื่น follower แล้วที่สำคัญสิ่งที่ผมทำเหล่านี้ครับวันนี้มันทำเงิน ให้ผมเนี่ยเป็นหลักล้านแล้ว ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว ผมไม่คิดนะครับว่าผมจะสามารถทำเงินหลักล้านได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ไม่คิดเลยว่าผมจะใช้เวลาปีเดียวกับการทำงานแล้วสร้างเงินหลักล้านได้ ตอนแรกผมคิดว่าจะมีเงินหลักล้านต้องอายุ สามสิบ อายุ สามสิบห้า ต้องเก็บเงินไป ต้องลงทุนไป ต้องซื้อกองทุนไป ไปไปมามาเงินในบัญชีของผมก็ขึ้นมาเป็นหลักล้านเฉยเลย ขึ้นมาแบบงงๆ ขึ้นมาจนผมไม่เชื่อว่านี่มันเป็นเงินของผมจริงๆ แล้วหลังจากนั้นครับก็มีโอกาสทางธุรกิจโอกาสทาง connection เนี่ยเข้ามาหาผมมากมาย ถามว่าทำไมผมถึงงง เพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ผมทำไปทุกวันเนี่ยมันเป็นกิจวัตรประจำวันของผม นี่แหละครับ พอมองย้อนกลับไปอย่างที่ผมบอกว่าไอการทำซ้ำๆทุกวันเนี่ยครับมันจะทำให้เป้าหมายหรือว่าบางอย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้เฉยเลย ซึ่งตัวแปรสำคัญของมันคืออะไรครับ ตัวแปรสำคัญซึ่งเป็นความลับที่จริงๆแล้วมันไม่ลับ แต่หลายคนเนี่ย มองข้ามมันไป คำคำนั้นก็คือวันนี้ครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบพูดว่าจะลงมือทำพรุ่งนี้ไงครับ ซึ่งเราอาจได้ยินคำพูดนี้บ่อยๆ เช่น คนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักก็มักจะพูดว่าวันนี้จะกินเป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้จะเลิกกินจริงๆ วันนี้จะนอนดู Netflix เป็นวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มลุกมาทำงานจริงๆจังๆแล้วล่ะ เอาจริงๆไหมครับ ความจริงแล้วคำว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นแค่คำที่เอาไว้หลอกตัวเองครับ หลอกตัวเองเพื่อให้เรายังได้กินวันนี้ได้ หลอกตัวเองเพื่อให้เราเนี่ยจะได้ดู Netflix วันนี้ได้ หลอกตัวเองเพื่อให้เราเนี่ยจะได้ทำอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวในวันนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยครับการฝึกฝนต่างๆเนี่ยต้องเริ่มต้นจากวันนี้เท่านั้นครับ ถ้าคุณอยากทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักที จะต้องไม่มีคำว่าพรุ่งนี้อีกต่อไป แต่ต้องลงมือทำในวันนี้ ทำไปทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละครับ จำไว้นะครับว่าความฝันของคุณต้องใหญ่ แต่วินัยของคุณต้องเล็กครับ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Blockdit และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่ผมเนี่ยจะมีมาเสิร์ฟให้คุณอย่างนี้ทุกวัน แล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้ ไม่อยากพลาดอาหารสมองดีๆ แม้แต่วินาทีเดียว ก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ แอทไซน์ SamoungLai ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับที่ตรง description นะครับก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแอดไลน์เอาไว้ได้ แล้วทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ ผมจะส่งตรงคลิปนั้นเข้าไปถึงหน้าบ้านคุณ แล้วพบกับ SamoungLai Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ